อ่ะเอ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะน่ารักมากเอ๊ะเอ๊ะ
วันนี้ก็ได้บัตร
ฝรั่งชอบมากเลยยิ้มไม่หุบเลยถ่ายคลิปด้วยโอ้
เวลาอ่างน้ำใหม่เหมือนกันแต่ของใหม่ๆแม่ยังไม่ต้องดูว่าว่าลูกอันเป็นอย่างนะแต่ว่าเขาได้เล่นบ่อยๆก็จะครับ
อืมแม่เขาเป็นห่วงอู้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 
เพราะอ่างน้ำไม่กัน เคาะตบมือเรียกลูกไปยัง แต่ว่าเล่นพอได้เล่นสองสามวันกัน
ไปแล้วไปแล้วโอ้ชอบมากชอบมากเอาเลยลูกอืมของเล่นหนูเยอะเลยเอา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 จังใดดีเอาจังใดดี <laughs> เออแม่แม่บอกจะเล่นได้กี่วันเล่นได้นานค่ะถ้าไม่มีงาแทงใช่ค่ะถ้าถ้ามีไหนเหมือนพี่เขาแป๊บเดียว
ทักทายนะครับ
เออนะตักทายแหละเริ่มตักทายแม่แม่แล้วอ่าขอบคุณค่ะที่ซื้อลูกบอลมาให้หนูค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออเอ้ยปุ่น <laughs> ไงลูกจะดึงพ่อเข้าไปเล่นด้วยบอกไม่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 พ่อรับแรงหนูไม่ไหวนะ
บางบางวันแม่ซีมาหลับดีที่ยังไม่หลับ <laughs> ดีที่ยังไม่ง่วงทุกวันมาหลับอย่างเดียว <laughs> เอาที่นอน
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเด็กขี้เซา
เศร้า ถ้าได้นอนนี้ชั่วโมงสองชั่วโมงก็ตื่นตอนนี้ยังไม่นอนเล่น
ลิงน้อยนะเนี่ยไม่รู้จักอยู่เลยไปอย่างเดียวอืมอืมอืมเอาสอนสิรุดอีกแล้วพ่อยี่เสม
ว่ารุดดอกมันดันทำไมคือจะ
ตี
เนื้อมันลุกเข้าไปอยู่เป็นปี
มาให้แม่จับเนี่ยลูกแม่แม่ย่างสิอยากมาจับอยู่นี่แม่อีหลากันไปพุ่นเนี่ยเอาลูกบอลไปพุ่นอีกแล้ว
ก็เรียกมาก
โอ้ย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 
ของก้อยมันว่าไหลพอดี
แล้วจะได้จังถิ่มตัวลงแห้งแท้
เอา
หืม
เอาใส่ใส่
หืม มาจากสุรินทร์นะคะมีของมาฝากหนูด้วยอุ้ยหนูชอบมากเลย
อืมเล่นบ่ปล่อยเลยเจ้
จ้าอุ้ยเล่นดีค่ะคุณ
อยู่หมองมุมนั้นมันบ่ปล่อยมันว่าไหลพอดี้
โอ มุมโปรดมุมโปรด
เอาไปเรียนตรงนั้นพอดี
อืมน่ะน่ะ
บอลจะไหล
อืมอ่ะเอาบอลขึ้นพี่โพนี่ด้วยเอา
ขอบคุณมากๆนะครับ
เออขอบคุณหลายๆจ้า
ปลอดภัยครับ
จ้า
ครับ จากกรุงเทพบ่
โอ้ยหนูบ่ได้กินน้ำเนาะบ่ดะบ่ดะเบิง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 เอ้ยเข่าเอ้ยเข่าเอ้ยกอดมือไว้เลยอ่าติดแล้วโอ้ยขาหลังขาหลัง
แต่ว่าก็มีสองสามสาวอีก
<laughs> มีขาหลังด้วย
กำลังแก่สามสาวแล้วที่
โอ้ยสงสัยชอบแล้วเนี่ย
ใกล้ใกล้จะพอแล้วเพราะว่า
ไม่ยอมปล่อยมือเลย
ประมาณยี่สิบสองเดือน
กอดมือแม่ไว้เลย
ใกล้
เขาเอ้ยเขา
ภาษา
อยู่เป็นเนาะเจ้า
ก็บ่ได้เบิ่งบ่ได้เบิ่งช่องเราดอก
อืม อยากให้แม่เขาไปเล่นน้ำเตะ
ผ่านๆนี้คนว่าถึงแล้วแต่เบิ่งเบิ่งช่องนี้แล้วช่วง
นี่อืมเพิ่นเพิ่นอืม
กดติดตามให้เรา
อืม
ครับผม
แม่บอกว่าตรงดิ่งมาเลยนะคะ ตรงดิ่งมาหาใบข้าวเลย ไม่ยอมแวะ ขนาดช้างแสดงยังไม่แวะดูเลย ปักหมุดมาที่นี่วสันว่า ตรงโหยมาเลยพุ่นพุ่น
เพราะว่าช่วงเช้า
อ่อนอ่อนอ่อนแม่อ่อนแม่เอ๊
เป็นตอนเย็น
อยู่เป็นแท้ๆเด็กหน่อย
แล้วก็สมูสร้างสร้างโตคนกันไปลงสร้างหน่อย
<laughs> อืม
สมูสร้างไงแต่ว่ารุ่นหน่อย
นี่
ว่ามันสิมาค่ำๆเลยมันสิมาหาหยังค่ำๆมาสามวันนอนหลับมัน
อืม เออคำมืดกะสิมาติ <laughs> โอ้ยสมกับแม่แม่เพิ่นฮักเพิ่นคิดฮอดอยู่เพิ่นมาหาอยู่คันโอ้ยเฟียอยู่เลยพุ่น
ให้ได้ลูกคือสร้าง
เออเออขอให้เพิ่นได้มันๆ
อยากได้ลูก
อืม
ลอยมานั่นอายุหลายเลย
จ้า
ลำเก่าก็กินแล้ว
อ่อนอ่อนอ่อนขี้อ้อนเออลูกบอลไปแล้วเออเอาเอาลูกบอลไปแล้วเอาตามบอลไหมเออจะตามลูกบอลไหม
เอออยากนอนแล้ว
วันนี้เขามาอันนี้สร้างใหม่เขาเออเราเห็น
เออ
มึงตาตา
เออ
นะผู้บังกล่องนั่นได้ไปเบิ่งเจ้าของใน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 นั้นใน
เออมาเบิ่งเจ้าของในช่องนำเด้อบัดนี้อืมว่าอัน เด็กน้อยมักส่ำใดเฟียส่ำใดพุ่นเจ้าแมบแมบ
So you video here also they you you will go in in the clip that
Yeah, very good.
เฮ้ย
ดีนะ
เออโอ้
ใครเจ้าของช่องมาก
จะค่อยปลาไหล
เออ
ไปเด่นมุมคุณเลยค่อยปลาไหลมันเด็ดไส้
โจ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 โทรศัพท์แม่โทรศัพท์แม่
กลับไปเรียนตรงมุม
เอาอย่าว่าเอามาเก็บไว้น้ำกันเด้อ่าเอาลูกบอลมาเก็บไว้น้ำกัน <laughs> เอาลูกบอลมาเก็บไว้กับพี่โพนี่ไปอ่อนพอแล้วบาตานี่ฮะ
กินไหมไปกิน
นั่น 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 โอ้โอ้สิขี้เกียจแล้วบัดนี้เอาอุ้มแน่เออ <laughs> อยากให้พ่ออุ้มอยากให้พ่ออุ้ม อืมอืมอืม อืม
อยากนอนไปไปกินเม่มเลยไปกินเม่ม
ผุนจุบผุนจุบพอแล้ว
ไปกินเม่มนั่นแม่แม่เอิ้นไปกินเม่ม
อืม จุบอย่างเดียวพูดอ่ะพูดนะจุบจุบเออดึงหูพร้อมดึงหูเออนั่นบิดหู <laughs>
ไปกินเม่มแม่เลย
คุณแม่บอกให้ไปกินแม่แม่แล้ว
โดนแล้วบ่ได้กินเม่มมันตะเหลือ
ข้าตะลิ่นอืม
ไปไปเติมพลังเลย พอมันมีเม่มเลย
<laughs> เนี่ย
ว่ากินแต่พออย่างเดียว
ฮึบ เออ โชว์เลย สิให้อุ้มคาบแอวบ่เข้า มันคาบแอวบ่ไหวเด้ ร้อยโลแล้วนะ
ไป
ไปกินเม่มเม่มเออนั่น เอาแล้วเข้าเต้าแล้วเออ อืม รอลุ้นนะคะว่าเข้าเต้าแล้วจะนอนไหม มัมมัมล่ะ นมเหลือบ่นอนแลนออกมาหาแม่แม่อีกแล้ว มาอ่อนอีกแล้วมาอ่อนอีกแล้ว <laughs> น่ารักนะคะ นะอ้อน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  อ้อน อืม ชอบอ้อน
มือหน่อยๆเว้ยมือหน่อยๆเว้ย
<laughs> นิ่มบ่ค่ะนิ่มบ่
แล้วก็สิดึงมือไปใส่ปาก
เออชอบชอบชอบคาบของเล่นไง
เด็กหน่อยกำลังดูดนะ
แมนค่ะ
นะ
เขาเอ้ย <laughs> วันนี้เหนือรับแขกทั้งวันได้ข่าวว่ายังไม่นอนนะคะยังไม่นอน วันนี้มีแม่ เอฟ ซี มาหาทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็พระอาจารย์นะคะก็มา โอ้ยดีใจหลายค่ะมื้อนี้ อ่อนพอโอ้ยถุงรองเท้าสีชมพูมักแห้งอีบูทสีชมพูนี่ มักหลาย เตบูทสีชมพูมักหลายมักหลายท่านมาจากโคราชนะคะเพิ่งมาถึง ติดใจติดใจรองเท้าบูทสีชมพู อยากได้อยากได้